สวัสดีครับ วันนี้มาเลาะ คอกเกษตรอ้อยครับเนาะ เพิ่นลงงัว น้ำ ลงน้ำนะครับแต่เพิ่นแยกออกมาของเพิ่นแล้วนี่ คอกหญ้าเรียบร้อยแล้วครับเนาะ หญ้าคอกเรียบร้อยหญ้าเขียวแล้วได้ เดือนกว่าๆฮะเราจะมาเบิ่งข้อมูลนำเรา นี่ครับ อันนี้ฟางครับนี่กองฟางเพิ่นสองกองเนาะเพิ่นหัวจะเริ่มปลูก ต้นกล้วยนี่ถมดินใหม่นี่หญ้าเพิ่นกำลังงามเลยครับนี่นะ มีสปริงเกอร์อย่างดีครับลงทุน เกษตรเนาะแล้วก็ลงทุนเนี่ย นะครับ สวนเพิ่นโอ้หญ้า นี่ครับ หญ้าเพิ่นโอ้ สุดยอดสุดยอด ใส่ท่อใส่น้ำอย่างดีครับโอ้ย ของแอดมินบ่ขนาดนี้นะครับนะ ฝนลงน้อยๆครับนะอาจจะบรรยากาศมืดนิดนึง เพิ่นกับของงัวเพิ่น เอาไปเบิ่งไกลๆกันครับนะ ก็ไปเบิ่งไกลๆกัน นะครับ มุงอย่างดีครับ ให้คนหรือให้งัวอยู่ครับเนี่ย เอาเดี๋ยวของเพิ่นงงเงี้ยเงี้ยเห็นยังอยู่ ไปเบิ่งน้ำเพิ่นครับ พุ่นทีมงานเพิ่นหนีไปแล้วว่าซั่น ว่าอย่าออกกล้องพูนย้ายพุ่นเลย เอาไปสอบถามครับใกล้ๆครับนะ เบิ่งละรอบนึงนี่ของเกษตรอ้อยเพิ่น มือใหม่มือใหม่อันนี้ได้มาจากบาทครับนี่
อันนี้ชะเล่หน่อยเดี๋ยวมา 16,000จ้า
เจ้าเลยหน่อย 16,000โอ้ตัวเก่าเดี๋ยวตัวเก่าเดี๋ยวเอามาทวนไหม
จ้ามาเบิ่งตัวเก่าจ้า
นี่
ตัวเก่า
อ้วนแล้วเพิ่นว่า
มาเบิ่งอ้วนแล้ว
โอ้เหมือนเนาะ เปิดแฟลชเอาเลยครับมันมืดครับเนาะฝนตกครึมๆครับบรรยากาศ ประมาณ4-5 โมงแลงครับ อาจจะมืดแน่ครับเพราะแอดมินว่างเวลานี้พอดี เอาตาอาจจะเปิดแฟลชลองปิดแฟลชจังหน่อย ตามันออกเสียง
เอ๊ะมานี่เร็วลูกมานี่เร็ว
อันนี้ครับ ซื้อยังแน่กว่าครับ
อันนี้น้ำเพชรอันนี้ถุงเงินจ้า
โอ้น้ำเพชรกับถุงเงินตัวน้อยไหมเลยครับ
จ้า
เจ้าเลยน้อยละ
น้ำแข็งน้ำแข็งน่ะอันนั้นน้ำแข็ง
เอาน้ำแข็งหนาห้อนบ่ได้มาหนาห้อน ซื้อน้ำแข็งครับนี่โอ้ขอกเพิ่นกันอย่างดีเป็นเราไผลองมันครับเนาะ หญ้า ว่าง ให้กินหยังนี่ครับมีหญ้ามักอยู่บ่
มีบ่จ้าเป็นยาสด
หญ้าสดเพิ่นมีหลายเนาะ
เป็น ยาหวาน
โอ้หญ้าหวานอิสราเอล
จ้า
นี่มุงเรียบร้อยห้องน้ำครับอู้ ห้องน้ำก็เสร็จแล้ว บ่แม่นเฮ็ดบ้านอยู่นี่เลยบ่นี่
สิเฮ็ดอยู่จ้า
โอ้อนาคตเพิ่นน่ะติดที่นา
อันนี้ก็เตรียมสิขยายเฮ็ดสิขอขุน
โอ้สิคุ้นงัว
คุณสิขยายขอกไปทางคุณจ้า
โอ้ สิขยายคอไปทางพุ่นเพิ่นว่า ทางกองฟางพุ่นล่ะครับเนาะ
จ้าคุณดักสิขยายพุ่นล่ะสุดพุ่นล่ะ
เอา โอ้โหเพิ่นว่าสุดเลยเพิ่นว่า
หาเงินอยู่เงินท่านออก
โอ้ หาเงินล้านเงินแสนอยู่เพิ่นว่า
หาเงินล้านอยู่
เงินโควิดอยู่นะ นั่น เจ้าของผู้ชายเป็นไปแล้วครับไปอาลาดแล้ว ย่านกล้อง โอ้ยตายแล้ว แปลงหญ้าบึงงัวเอา ตัวนี้ได้มาเท่าใดก็ลืมแล้ว
แม่ลูก
แม่ลูกคู่นี้
นี่ 60,000
60,000ครับ
จ้า60,000อันนี้ท้อง6 เดือน
ท้อง6 เดือนแล้ว
อ่า
นะครับ ห้างหญ้าห้างน้ำมันครับฝนตกเอาบ่ตื่นก็จะใหม่ๆเนาะ เริ่มสิคุ้นแน่แล้วบ่
จ้าไข้แล้วจ้า
ใครแน่แล้วว่าซั่น
ไข้แล้วไข้แล้ว นึกว่าจะได้คืนเจ้าของเพิ่นแล้ว
เอา คือแล้วบัด ยุ่งหลายบ่ยามคืนนี่บ่มีมุ้ง
คือจังบ่ค่อยมี
บ่มีตีลมบ่
จ้า
มันมีลมบ่คือจังได
จ้าร่มอยู่จ้ามันโล่งนะมันเป็นร่ม
โล่งใส่แฟนนะครับเนาะ
จ้าอากาศถ่ายเทมันบ่ค่อยมียุง
อากาศถ่ายเทเพิ่นนะ
จ้า
นี่ครับ เพิ่นสิขุนครับนะตัวนี้เอามาไตเติ้ลซื่อๆ
จ้า มันเลี้ยงไว้ท่างัวขุนจ้า
เลี้ยงถางัวขุนเพิ่นนะ ถ้าเพิ่นขุนเราจะมาเบิ่งอีกรอบครับ เอาเบิ่งบรรยากาศสวนหญ้าเพิ่นโอ้สวนบักใหญ่เลย พุดไปเบิ่งไกลๆกัน
ทางแพงโกลา
แพงโกลาไปเอาพันธุ์ใส่ได้พันธุ์ไปครับ
จ้า ฮะ เซียนไปเอาพันธุ์อยู่อันอีหยังก่อสถานีพัฒนาอาหารสัตว์
แอดมินก็อยากได้อยู่ อยู่สุวรรณนี่บ่
จ้า เพิ่นถ่ายหน้าฝนนี่ล่ะพฤษภา
ขอได้บ่เอาไปลงชื่อบ่
ขอได้ จ้า
โอ้ผมแอดมินก็สิไปเอากัน
จ้า
สิลงแปลงนั่นแหละครับ
เดี๋ยวสิไปหาเขาไปถามเพิ่นก่อนไปถามเพิ่นเมษาเพิ่นว่าต้องถามมาหน้าฝนเพิ่นจังสิแบ่งให้
อ๋อถ้าหน้าฝน
เพิ่นจังสิแจก
เพิ่นให้จักโลเนาะ
บ่ทันรู้เพิ่นสิแบ่งเป็นอันตารางเมตรแหมเพิ่นสิแบ่งให้เราเลยว่าเออถ้าแม่นมา
เราต้องไปยื่นเรื่องก่อนยื่นเรื่องมื้อใดครับเกษตร
จ้าต้องยื่นบัตรก่อน สิไปพุ่นละอาทิตย์หน้าพุ่นละจ้า
เนี่ยโอ้ไปร้อยแต่เจ้าของคือจังไดเนาะ
อ่า เออคันใดก็สิมาบอกดอก
มาบอกแอดมินนำ
เพราะว่าเขาไปถามเพิ่นแล้วเพิ่นเขาไปถามเพิ่นว่าเมษาเพิ่นบ่ทันให้ เพิ่นว่าให้รอหน้าฝนก่อน
อ๋อ รอหน้าฝนเพิ่นว่า
จ้าเพิ่นจั่งสิแบ่งให้เพิ่นจั่งสิแจก
โอ้ครับไปที่เขาเอิ้นหยังเกาะ
จ้า สถานีพัฒนาอาหารสัตว์
สถานีพัฒนาอาหารสัตว์ประจำตำบลหรือจังไดจำอำเภอ
จ้า อยู่อำเภอสุวรรณภูมิเนี่ยเล
อ๋อประจำอำเภอ
ยที่ว่าการอำเภอ
อ๋อครับนี่ของทุ่งโครานี่สุวรรณภูมิร้อยเอ็ดนี่ก็ไปเอาที่อำเภอสุวรรณภูมินะครับ
จ้าสิอยู่ทางซ้ายมือ จ้า จ้าแม่นเขาไปติดต่อเพิ่นได้เลยจ้ะ
อ๋อไปต่อเดี๋ยวแอดมินก็ว่าอยู่
จ้าเขาสิมีพันธุ์ยาให้ฟรี
แอดมินหาเบิ่งใน YouTube ว่า
จ้า
ช่องนั้นช่องนี้มันก็อยู่ไกล
อืม
อันแม่นอยู่สุวรรณนี่คืออยู่ครับ
จ้าอยู่สุวรรณบ้านเฮานี่ล่ะ
ผมก็สิลงแพงโกลาคือกัน
จ้า ว่าสิเหลือพื้นที่ไว้ว่าสิลงทางโกลา
นี่เห็นนะ โอ้เอาคิดคือกันเนี่ยแพงโกลานะครับ
อ่า จ้า
แพงโกลาปล่อยงัวลงลุยเลยครับ
จ้านี่ล่ะเพราะว่ามันเป็นที่ลุ่มเป็นที่นาเนี่ย
แรงท่วมบ่ย่านครับ เป็นที่หน้าแปลงนี้บ่
จ้า แม่น
อ๋อแปลงนี้ครับนี่
ก็เลยบ่ได้เฮ็ดนาเลยบ่ได้หว่านข้าว
แปลงนี้บ่ได้หว่านครับแปลงนี้
เตรียมลงแพงโกลา
เตรียมลงแพงโกลาครับ
มื้ออื่นนี่ล่ะสิเพิ่นมาไถมื้ออื่น
แล้วก็ สูบน้ำครับ เอามีประกาศครับ ว่าสิเลี้ยงปูตาให้ได้ครับ ครับ เป็นยังครับเอา
อ่ะ เอาสิล่ะ
ครับ เอามันเป็นยังกันครับ
อืม เต้นใส่ผู้สาว
งัวผูเนาะโอ้เพิ่นนั่น
เอาสิล่ะ
เป็น บ่ใส่แฟลชมันก็บ่เห็นหุ่งครับ นะครับ
ประมาณเดือนหนึ่งเป็นจังไดบ่เนี่ย
ไอ้
ฮะ
ตัวนี้นะ
ตัวนี้ใหญ่อยู่เด้หน่อยเนาะ
รู้สึกว่าใหญ่อยู่เด้เนาะ
นี่เนาะนี่ใหญ่แฮงนี่ใหญ่เต็มดี
แม่นๆนี่ รู้สึกว่าสิใหญ่อยู่นี่
นี่แหม เบิ่งท้องบักใหญ่อะทิศทางมันทิศทางกินเว้าเรื่องกินนี่กินดีคัก เอาเฟืองมาให้เท่าใดบ่มีหยังเลย
อู้
อ๋อเบิ่งติล่ะเบิ่งติล่ะ
หาวครับได้ยินเสียงประกาศขึ้นจังไดครับ
อ้าวใส่ผู้สาว
โอ้หาวใส่ผู้สาว
ยามมื้อแลงเป็นจั่งซี้ตลอด
คึก
เขาอยากเต้นมาใส่เขาพี้แม่เขาก็หวง ถุงเงิน ถุงเงินกินยาหวานยามมื้อเช้ายามมื้อแลงมื้อหั้นเอาให้ไปแล้ว อัดให้มาแล้ว ว่ามันจ่อยมัน
ไอ้
นี่
ถ้ามันม่านมันบ่จอยเด้
บ่มันจ่อยบ่นี่
จอยมันต้องเห็นหลัง
จ่อยบ่
โครงหลังกระดูกหลังกับบ่จอยดอกบ่จอย
จักแล้วบ่เคยเลี้ยงวัวเนาะ อืม
แต่ว่าถ้าสมส่วนเขามันต้องใหญ่กว่านี้นะ
อืม
เพราะว่าเขาพันธุ์ใหญ่แหน่จักหน่อยผสมใหญ่
อืม ตัวนี้มันใหญ่เนาะ
ตามที่เขาบอกว่า บ่ร้อยดอกแต่ว่า
แม่นๆบ่ร้อยมันก็บ่ร้อยดอก
ไปถามเขาแฟน FC เพิ่นบอกว่าบ่ร้อยว่าซั่น
อืม
ร้อยเขาบ่ยาว
โอ๊ยคันบ่มักร้อยดอกร้อยมันสิหอบ อืม
ร้อยขนน่าจะหลายกว่านี้มั้ง
อืมแม่น
คิดว่า จาก มันหายากอยู่แต่ว่า
อืม
มันสิหาง่ายกว่า บราห์มันเลือดร้อยอยู่ดอกบราห์มันเลือดร้อยในโซนบ้านเรานี่จะน้อยยากแรง
อืม
จะเลี้ยงสวยงาม มาขายเป็นเนื้อก็น้อยครับ
เออเขาเอามาจั่งใดเฮ็ดหยังว่ามันเมินไปเบิ่งของชูวิทย์ฟาร์ม มื้อนี้ไปเฮ็ด MOU กับเพิ่นเรื่องเพิ่นจะรับซื้องัวขุน งัวขุนของเรา จ้ะ เพราะว่าเราต้องได้เอาไปยื่น ธ.ก.ส. เพราะว่าเวลาไปเฮ็ดเรื่องกู้
อ๋อ
ธ.ก.ส. เนี่ย เราต้องเฮ็ดแผนการ แผนธุรกิจของกลุ่มเราว่าเออเราเฮ็ดแล้ว เราเฮ็ดแล้วเราสิ มีตลาดรองรับบ่เราสิเฮ็ดแล้วเราสิขายออกบ่ขายได้บ่สิมีความสามารถใน
อ๋อ
การเอาเงินไปใช้หนี้ ธ.ก.ส. บ่
อ๋อเขาต้องเบิ่งก่อนแม่นบ่
แม่นเขาต้องเบิ่งบัดทีนี้เราเลยไปศึกษาตลาดไปหาตลาดบัดนี้ก็ได้ไปเฮ็ด MOU กับชูวิทย์ฟาร์ม
อ๋อไป
เฮ็ดแล้วว่า
ขายให้เขา
ขายให้เขาเขาสิมาซื้อ
เอาพันธุ์เขา เฮาเรางัวเฮาไปหาไสครับ
งัวเอานำเขาก็ได้
อ๋อ
ถ้าเอานำเขานี่คือ
เขารับซื้อ
เวลาไปซื้อนำเขานี่เขาก็จะชั่งกิโลกิโลละ100 บาท
อ๋อ
ซื้อนำเขามาขึ้นชั่งกิโลตัวหนึ่งก็ประมาณถ้าโคใหญ่เนี่ยก็20,000
ได้บ่หลาย ขายเนื้อ
กว่าบาท
โอ้มันขายเนื้ออยู่แล้วเนาะโคขุนโคขุนขายเนื้อ
ซื้อนำเขา จ้า โคขุนคือเขาสิมีงัวเตรียมมาไว้ให้เราไปเลือกอยู่แล้ว จ้าเขาก็สิชั่งน้ำหนักถ้าเราซื้อนำเขา100เรามาขุน4 เดือนปุ๊บพอว่าเราสิจับแล้วเราโทรไปบอกเขา เขาก็มาจับกับเราก็คือโลละ100คือกัน
อืม อือฮึอือฮึ
จ้าทีนี้ก่อนงัวสิออกจากฟาร์มเขานี่เขาสิติดเบอร์หู
ติดเบอร์
มาว่างัวตัวนี้ออกมาจากฟาร์มของเขา
ปั๊มเบอร์ มันมีปั๊มเบอร์ตรงขา
จ้าเขาสิรับประกันเลยว่าเวลาเขาซื้อคืนก็คือโลละ 100จ้าบัดทีนี้ถ้าเรา
อ่าฮะ อ๋อ
เอางัวทางอื่นมาเลี้ยง เขาก็รับซื้อคือกันแต่ว่ารับซื้อนี่
อืม
ตามราคาตลาดบ่ได้รับประกันว่าโลละ100 ถ้าเดี๋ยวนี้นี่
อ๋อ 90 มั้ง
เดี๋ยวนี้นี่ราคาตลาดอยู่กิโลละ85 บาท
อุ้ยลงบ่
กิโลละ85 บาทแต่ว่าถ้าซื้อนำเขาคือเขารับประกันว่าขายกับเขาก็คือโลละ 100 แม่น
เออ อืม ร้อย อ่าฮะอ่าเอาผูกกับเพิ่นผูกขาดผูกตลาด
จ้า จ้าก็คือมื้อนี้ไปทำ MOU กับเขาแล้วว่าเออเขาจะรับซื้อเราแน่นอน
อืม อ๋อ
ฮึๆๆ
นี่ครับ ก็สวนกันนะครับสวนกันกับเพิ่นประกาศนะ นี่ครับข้อมูลเกษตรเพิ่นก็ให้มาแหน่ครับ
อืม
สำหรับที่เลี้ยงงัวขุนเนาะ
อืม
เกษตรอ้อยเพิ่นก็ให้มาแหน่
เดี๋ยวนี้รอแต่เวลาครบ อ้อมครบ6 เดือน ก็สิเฮ็ดแผนธุรกิจไว้ท่าครบ6
อืม
เดือนคือยื่นเอกสาร
อืม
พร้อมกับเอกสารที่ว่าเออเราจะมีตลาดรองรับของเราแน่นอนเขารับซื้อของเราแน่นอน
อืม
เพราะว่าธ.ก.ส. เขาก็บ่กล้าอนุมัติว่าถ้าเราบ่มีตลาดเขาย้านเราเลี้ยงแล้วสิไปขายไสจั่งซี้แต่ว่าตัวนี้ของเราก็คือ
อืม
เรามีแหล่งที่จะรับซื้อแน่นอนว่าเขาจะซื้อของเรา
อืม
อ่า ก็ได้ไปเฮ็ด MOU กันเรียบร้อยแล้วมื้อนี้
อืมครับครับข้อมูลเป็นเกร็ดข้อมูลครับนะ
สำหรับกลุ่มใดที่จะขอกู้
แต่ขอกู้
จ้าขอกู้เงินกับธ.ก.ส.
เงินธ.ก.ส.มาเฮ็ด
ค่ะ โคสร้างชาติที่เพิ่นว่านั่นที่ว่าล้านละ100
โคขุน อืม อืมอันละร้อยโคสร้างชาติ
ต้องมีตลาดรับซื้อแน่นอน
เราต้อง ไปหาหมองเนาะเอามันสวนกันครับพยาบาลประกาศแท้เนาะครับไปเบิ่งปลาหญ้าจักหน่อยครับนะเอา
ที่งามๆเขาไถถิ่มก็เลยรื้อออกมาปลูก
โอ้
จ้าถืกฝนกำลังงาม
กินนี่ครับนะ โอ้ลงสู่หญ้าครับหญ้าหวานหญ้ากินนี่เพิ่นก็สิลง
พันธุ์น่ะถ่าอยู่นี่ มีเนเปียแค่เนเปียปากช่อง
ปากช่องกับเนเปียหญ้าหวานอิสราเอล
จ้า จ้าหวานอิสราเอล
มืดจักหน่อยครับเนาะแอดมินเสียดายครับมา
ปลูกทุกพันธุ์
มืด เกษตรเพิ่นเลิกนี่ครับปลูกทุกพันธุ์ครับนี่แปลงหญ้าเพิ่น
เพราะว่าปลูกเตรียมไว้สำหรับงัวขุน
ว่าขุนเพิ่น เอา มื้อนี้เฮาก็ใหญ่อยู่ เอามื้อนี้เฮาก็ขอบคุณเกษตรอ้อยให้ข้อมูลครับ
จ้า
สำหรับโครงการหยังก็
โคหยังโคสร้างชาติ
โคสร้างชาติล้านละ 100 บ่
ที่ว่าล้านละ 100
ล้านละ 100 ผู้ใดสนใจ
ดอกเบี้ยล้านละ 100
ดอกเบี้ยล้านละ 100 อยากจะไปเฮ็ดก็ต้องเฮ็ดคือเพิ่นว่านะครับ ตามที่เพิ่นบอกมา
แล้วก็ไปจดทะเบียนวิสาหกิจชุมชน
จ้ะ เพิ่นว่า ตามนั้นครับ ขอบคุณครับผม
ค่ะ
ครับ ขอบคุณท่านติดตามเข้ามาเบิ่งครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ